วันนี้วันที่รอคอยเป็นตามคำทำนายเมื่อวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบ แพทณปภา โดยหมอพงษ์ขอนแก่น ในต้นเดือนสิงหา สองพันห้าร้อยหกสิบ แพทณปภา ก็หลุดพ้นจากคดีความต่างๆในที่สุด ถือว่าเป็นข่าวที่ดี เรื่องของแพทณปภา ผมได้เขียนไว้ว่าเมื่อมีลูกชายชีวิตของเธอจะดีขึ้น ในหัวข้อที่ลง YouTube ว่าคนบันเทิง แพทณปภาได้ลูกชายสมใจจะส่งเสริมดวงแม่จะมีสิ่งดีเข้ามาในชีวิต ลงไว้เมื่อวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบ จะเห็นได้ใน Google เช่นกัน แต่ก็เขียนไว้ก่อนหน้านี้ ใน เฟซบุ๊ก ของหมอพงษ์ขอนแก่น ที่บอกไว้เช่นนี้เพราะดูจากดวงน้องเลสซิ่ง ซึ่งเกิดวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบ เวลา สิบเอ็ด นาฬิกาหนึ่งนาที จะเห็นว่าดวงแม่แพทณปภา มีตำแหน่งเป็นราชาเลขสอง ดาวจันทร์ และเป็นการงานของลูก เป็นเลขสี่ ดาวพุธเป็นสหชะคือเพื่อน มีดาวเกต ดาวแห่งความห่วงใย สัมพันธ์กับดาวพุธ ลัคนาของน้องเลสซิ่งอยู่ในราศีเมษ ไปสัมพันธ์กับดาวอังคารเลขสาม และดาวศุกร์คือดาวความงามสิ่งที่งาม เข้าไปอยู่ในเรือนพฤหัสราศีตุล เรือนครู จะเห็นได้ว่าดาวพฤหัสเลขห้าเล็งลัคนา ซึ่งจะทำให้เป็นดาวกอบกู้ ดาวที่เสียหายไป ให้กลับเข้ามาดีดังเดิม จึงเป็นที่มาในการออกคำทำนายว่า จากดวงดาวของลูกชายของแพทณปภา น้องเลสซิ่ง จะต้องทำให้ชีวิตของแม่ดีขึ้นอย่างแน่นอน คือดวงส่งเสริมซึ่งกันและกัน สูงมาก สำหรับดวงชะตาของแพทณปภาเอง ซึ่งถือเป็นดวงพื้นๆไม่มีอะไรโดดเด่น ดังที่เคยเขียนไว้ แต่เมื่อมีบุตร ชีวิตต้องใช้คำว่าพลิกผัน จากที่ไม่ค่อยดี ดีมากในที่สุด ก็ขอให้ดูกันต่อไปว่าจะเป็นเช่นนี้หรือไม่ อย่างน้อยที่สุดเราจะเห็นแล้วว่าชีวิตของแพทณปภาและลูกชาย น้องเลสซิ่ง โดดเด่นขึ้นมามากทีเดียว เป็นที่ยอมรับอีกครั้ง ชีวิตฟ้าหลังฝนก็ย่อมที่จะดีเสมอ บันทึกเมื่อวันที่ หก สิงหา สองพันห้าร้อยหกสิบ โดยหมอพงษ์ขอนแก่น